พิมพ์มาแล้วนะครับยังไม่มีใครถูกนะครับตอนนี้ ยังไม่มีใครถูกนะครับ ยังไม่มีใครถูกเลยอ่ะ ยังไม่มีใครถูกเลยนะฮะ เลขหนึ่งใน มันเป็นหนึ่งในยอดวิวของเพลง Going Crazy นะฮะ เฮ้ยมีคนถูกครับมีคนถูกมีคนถูก นะครับ82นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองชวนเขามาไลฟ์ดู
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
หนึ่งพี่พร้อมเปิดไฟก่อน
โย่อ๋อ ทำไมยังไม่นอนเนี่ย
เปิดไฟก่อน ก็
ทำไมยังไม่นอนเนี่ย
แม่น time zone เดียวกับพี่อ่ะ
อ๋อ
ใช้ชีวิต time zone เดียวกับพี่
เอาวะเอา วะเดี๋ยวนี้เข้าไปไหนแล้วตอนนี้เข้าไปไหนแล้วเดินเดินเข้าไปไหนแล้วเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
เดินเข้าไปไหนแล้ว
เปิดไฟแม่จะนอน
โอ้จะนอนไปแล้ว
แม่จะนอนอะดิ
อ๋อแม่จะนอน บอกแม่ลุกขึ้นมาดูด้วยนะฮะบอกว่าแม่หนูชอบพี่พร้อมมาก ไม่ไหวแล้วแม่แม่หนูไม่ไหวแล้วแม่ แม่หนูไม่ไหวแล้วบอกเลยอะบอก
แต่งปะ แต่งปะ
แม่ แล้วแบบบอกแม่ว่าหนูไม่ไหวแล้วแม่แบบหนูชอบพี่พร้อมมากแม่ไม่ไหวแล้วแล้วแก
ไม่ได้
ก็ดิ้นแกก็แบบดิ้นดิ้นชักลงกับพื้น แล้วแกก็บอกแม่ว่าไม่ไหวแล้วแม่จะลงแดงแล้ว
เกิน เกินไป
ไม่ไหวแล้ว
แล้วสรุปเลขอะไรถูกอะ ตอบไปตั้งหลายเลข
จริงมาก
จริง โอ้ย
โกหกเราหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งแต่เลขศูนย์แล้ว
ดูหน้าแบบคิจูเวเบนะเนี่ย
ใช่เหรอ
จูเวเบป่ะเนี่ยคิจูเวเบป่ะ
ใช่หรือเปล่า
<laughs> โอเคถามคำถามพี่ได้หนึ่งข้ออ่ะถามมา
ถามว่า เอ้ยถามอะไรอะชอบกินบอนชอนรสอะไร
ชอบกินมันชอรสอะไรอ่ะ พี่ชอบกินเผ็ดเกาหลีอ่ะซอสเกาหลีอ่ะ
จริงเหรอ ตอนนี้ รสหม่าล่าหม่าล่าก็อร่อยนะ
basic basic
ได้กินยัง
จริงป่ะยัง
จริง นะ
พี่ก็รอน้องซื้อมาให้อยู่
น่าสน โอ้เรากินทุกวันเลยขอโทษที
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย นายมากินทุกวันไม่ได้นะ
พูดที่อยาก
เอาล่ะในเมื่อนายถามเราแล้วเราก็จะถามนายคืน
มา ได้ได้
นายน้ำหนักเท่าไหร่
เออตอนนี้เหรอ
ใช่
70พอดีเลย
จริงป่ะโอ้โห
จริง
ลดอีก5 โลเท่าพี่เลยนะ
อ้าวเดี๋ยวลดเลย เนี่ยในไลน์ปุ๊บเดี๋ยวลดเลย
จัดไป <laughs> ไปบนอะไรไว้ก็บอกก็ไปทำบุญนะอย่าลืมนะ อย่าลืมนะพี่รู้ว่าแกไป
ไม่เคย
ขออะไรไว้นะฮะ
เดี๋ยวทวิตเตอร์ก็คือต้องไปลงรูป
โอเค โอเคตั้งใจลดน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ทำอะไรก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับฝันดีนะ
ครับ บ๊ายบาย
บาย เฮ้ยเมื่อกี้ใครมาคู่อริเรามาแล้วคู่อริเรามาแล้วตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้มาแล้วนะครับทุกคนไม่พี่ต้องขึ้นมาพี่ผมจะขอพี่ไปเรื่อยๆพี่ต้องมาแวบกับน้องนิดนึงพี่ ทำร้ายน้องอย่างนี้สิพี่ นะครับทุกคนนะฮะ นะครับ นะครับทุกคนเราขอไลฟ์กับพี่หยินไปแล้วนะครับรอบที่4นะครับพี่หยินไม่ไลฟ์ด้วยนะครับ ทุกคนนะ มาดิ อย่าอ่อนแอเลยพี่เราต้องมาไฟกันสักยกดิเนี่ยขึ้นเวทีมา ขึ้นเวทีขึ้นมาพี่ขึ้นเวทีมา พี่หยินขึ้นเวทีมาเนี่ยมีแต่คนขอร้องบอกว่าพี่หยินมาได้แล้ว เขาอยากเห็นมวยคู่เอกวะ แล้วพี่หยินก็ไม่ขึ้นมานะครับทุกคนนะพี่หยินสงสัยพี่หยินกลัวแพ้ผมไงพี่หยินก็แบบ กลัวแพ้น้องพร้อมอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ขอไปไลฟ์ดีกว่านะครับพี่หยินบอกไปนะฮะพี่หยินบอกมาเมื่อกี้นะฮะ นะครับคุณเผาอะไรผมคุณก็ขึ้นมาดิคุณขึ้นมาพูดกับผมได้ โอ้โห คุณหยิน โอ้ คุณหยินคุณไม่กล้าเผชิญหน้ากับผมคุณหยิน ถ้าคุณไม่กล้าที่สู้อะไรน้องมาร์คต้องเป็นของผมนะครับ น้องมาร์คต้องเป็นของผมปะถ้าพี่ไม่กล้าขึ้นสังเวียนนี้นะครับ เนี่ยพี่ก็แพ้แล้วปะเนี่ย แพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้ว นะฮะ อะไรพี่ฟาโร ผมไลฟ์ก่อนพี่อีกพี่ฟาโร ชวนพี่ฟาโรก็ได้ หล่อนแย่งคนดูนะ
ไม่ต้องมากดคอหาฉันหล่อนแย่งคนดูฉัน
<laughs>
มันทำไมนักหนาฮะ
ผมไลฟ์ก่อน ผมไลฟ์ก่อนพี่เนี่ย พี่ไลฟ์
หยุดฉันไลฟ์ก่อนทุกคนเป็นพยาน
ผมไลฟ์ก่อน <laughs> ผมไลฟ์ก่อน
ฉันไลฟ์ได้5 นาทีมีคนพิมพ์เข้ามาพี่ฟ้าคะพี่พร้อมไลฟ์ค่ะพี่ฟ้าคะพี่พร้อมไลฟ์ค่ะ
เอ้าทำไมผมอยู่ IG ผมมันไม่ขึ้นใครไลฟ์เลยตอนนี้ผมกดที่ผมจะกดไลฟ์อ่ะมันไม่ขึ้นใครไลฟ์เลย
อุ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพร้อมพี่ตกใจคอมเมนต์หนึ่งมากเว้ยเขาพิมพ์มาว่าหายไปอีฟาโลพี่ก็เลยวิทำอะไรผิดปะวะสรุปเป็นแม่พี่เองค่ะพี่เซเลอร์วีนัสค่ะ
ว่า ว่า ไหนอะแม่พี่
ติดตามอีฟาโล
อยู่ไหนอะ
แม่พี่เซเลอร์วีนัสแม่
สวัสดีครับสวัสดีแม่พี่ฟาโรด้วยนะฮะ
พี่เองเอ้ย ใช่ชอบมากเห็นไหมทุกคนบอกพี่ฟ้าแล้วก็อ่ะเข้าเรื่องตอนแรกฉันจะไลฟ์เองเนี่ยฉันมาเข้าเรื่องเลยเอามารวมกันให้หมด
อ่า
คำถาม
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ ลับหลังอะที่เรารู้สึกว่ากูไม่นกบนฉากโต๊ะบนฉากโต๊ะที่ก่อนน้องจะลุกไปฉี่แกพูดกับยี่หว่าว่า กูไม่นกกูไม่นกกูไม่นกสุดท้ายเขาไปยืนจับมือคุยกันอยู่หน้าห้องน้ำพอเราได้มาเห็นกับตาปุ๊บความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่เหนือ
ก็ แต่รู้ไหม <laughs> สิ่งที่เธอ
เศษผม
ได้ทิ้งมันไป <laughs> ผมที่ลอยขึ้นมาบนหัวเลย
สงสารน่ะ สงสารน่ะแต่พร้อมเอาจริงๆนะไม่พูดจริงๆนะ ถ้าพี่เป็นมาร์กนะ แล้วมีให้เลือกระหว่างเหนือ กับวีนะ
อืม
จากใจนะพี่เลือกวี
ก็ธรรมดาป่ะ เออ มันก็ step ผมป่ะ
ฉันถามแค่นี้เลยเหนือพระรามมีเห็นหัวนมไหม
ยังไม่ได้ถ่าย
งั้นก็ ยังเอ็นไปทางวีอยู่เพราะตอนนี้หัวนมวีมาหนึ่งมากเลยอะ
อืม <laughs> ผมเป็นคนที่ชอบไม่ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่เอาจริงๆนะครับทุกคนผมเป็นคนที่ไม่ชอบมีกล้ามเยอะมากก็คือแบบ คือพี่อะไร ไม่ด้วยความที่ว่า พี่เคยเห็นผู้ชายที่แบบมันหุ่นดีๆป่ะมันก็จะมีกล้ามตรงหน้าอกใช่ป่ะเออก็จะมีซิกแพคมีอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมผมชอบแบบแนวแบบพี่เคยเห็นพว
เคยเห็น เออ ลีนลีน
กแฟชั่นของ Chanel ของ
เกาหลี
Burberry ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะลินลีนลินลีน
เออที่มันเป็นแบบที่มันจะเป็น lean ๆผมชอบแบบนั้นเพราะว่าแบบความฝันผมสมัยเด็กๆก็คือแบบอยากไปเป็นนายแบบอย่างนั้น
อ๋อ
เออผมก็เลยชอบแบบมี lean ๆที่จริงๆถามว่า ผมแบบสามารถออกกำลังกายแล้วแบบมีกล้ามตรงหน้าอกได้ไหมก็ได้แต่ผมแค่ไม่ทำไม่เฉย
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
<laughs>
ถ้าคุณเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด
ถูกครับ
ผิดค่ะเพราะเรื่องที่
ไม่แล้ว
เครียดอะ
พี่ลองดู พี่ลองดูอ่ะพี่ลองดูสมมติว่า
อ่ะสมมติ
คือ อ่าคือถ้าเป็นคนที่หุ่นดีใช่ปะเขาจะใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ยโชว์กล้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนใหญ่
อืม เออ เออ
แต่ของผมผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ไง
อันนี้พร้อมจะไม่ถอดเสื้อให้พี่ดูใช่ไหม พร้อมต้องหยุดนะ
ไม่ไม่ไม่ เนี่ย <laughs> เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าอย่างนี้แล้วพอเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
เออ oversize
ใช่แล้วพอแบบเสื้อผ้าอย่างนี้พอมีแบบกล้ามอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไงพี่มันจะดูแบบไม่เท่เออแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เห็นปะ
เออ มันไม่เข้า
เห็นปะเห็นปะมันจะดูแบบ
มันก็จะดูเก๋
เออมันจะดูเก๋ไงผมเลยชอบแบบนี้เห็นปะ
เออคือแสดงว่าเรารู้สึกว่าการที่มีกล้ามเนี่ยจะไม่เข้ากับ
เห็นปะ
character เรา
ใช่ไม่เข้ากับ character การใส่เสื้อผ้าของผมไง
อ๋อโอเค
เออผมก็เลยเลือกที่แบบไม่แบบเล่นกล้ามจ๋าขนาดนั้น
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าพี่รู้สึกว่า แกไม่ต้องมีก็ได้นะ มันก็โอเคแล้ว พี่ขอแค่ให้มีอย่างเดียวคือมีพี่อยู่ในใจตลอดไปก็เพียงพอแล้ว
เออ ก็มีอยู่แล้วปะ
ก็ เลิกดีปล่อยเจ็บไม่ชอบเลยอ่ะ
<laughs>
เกลียดเฮ้ยแกแต่เอาจริงนะ
ดูดูดู
EP เนี้ยกลายเป็นว่าคนน่ะคนก็จะมีความสงสารมาร์คหรือว่าวอเยอะแต่พี่รู้สึกว่าอีกคนที่น่าสงสารคือเหนือนะเพราะเหนือไม่ได้รู้เลยว่าหลังบ้านเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ
ใช่ก็คือแบบผมจีบอย่างเดียวไงเอาพี่เจนนี่มา
เออ
เฮ้ยคุยเรื่องกล้ามอะไรกันเนี่ยยังไงตีนั้น
พี่เจนนี่เหรอ
<laughs> ตีนั้นเนี่ยสวัสดีครับพี่เจนนี่
แม่มา พี่เจนนี่สวัสดีค่ะ
พี่เจนนี่ พี่เจนนี่ขึ้นไลฟ์กับผมป้าต่อพี่ฟาโล
เออเออจะไลฟ์กับพี่เจนนี่ปะล่ะเดี๋ยวฉันลงไปให้ พี่เจนนี่จะไลฟ์กับพร้อมก่อนเปล่า
ถามพี่เจนนี่ถามพี่เจนนี่ดูพี่เจนนี่จะขึ้นมาป่ะพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมที่จะ
อ๋อโอเค
เป็นมวยคู่เอกกับผมเปล่า
ใช่พี่เจนนี่ไลฟ์กับพร้อมเปล่า หลายคนน่าจะอยากเห็นเพราะว่า
เนี่ยแต่ผมเนี่ย เออพี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
มันจะไม่มีอันนี้ใช่ไหม
คนใช่คนที่แบบมีกล้ามอ่ะมันจะไม่มีตรงเนี้ยเนี่ย
นึกออกเอ้ยแกฉันก็มี
เออเนี่ยผมชอบให้มันมีอย่างนี้ไง
มันดูเซ็กซี่เหรอวะไหปลาร้าดูเซ็กซี่เหรอ
ผมไม่รู้แต่ผมว่าผมวางได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวนะ โอ้ยยาดมผมว่าวางโทรศัพท์ได้ด้วยมั้งเนี่ย
ต้องวางเหรียญต้องวางเหรียญเอาเหรียญมาวาง มึงบ้านกูไม่เรียกวางบ้านกูเรียกหนีบ
เดี๋ยวนะแต่อันนี้น่าจะวางได้อันนี้น่าจะวางได้
เออ
เนี่ย
เอาแม่เจเลอร์เริ่มตีกับพี่เจนนี่แล้วว่ะ
ไหนเอาลงไปไหนละ พี่เจนนี่จะขึ้นมาไลฟ์ไหมพี่
ไม่เอาอ่ะมีอีฟาอยู่ในใจแล้วไม่คุยด้วยหรอก <laughs> พี่เจนอ่ะเดี๋ยวกูพี่เจนไปคุยกับพร้อมก่อนไป
แรงจัง เดี๋ยวไหนอะ ไหนพี่เจนพิมพ์มาอะไร
แก พี่เนี่ยลองดูพี่เจนนี่เดี๋ยวฉันลงให้แล้วแกคุยกับพี่เจนนี่ก่อนพี่เจนนี่อยู่แหละเดี๋ยวฉันดูในไลฟ์นะเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ได้ พี่เจนนี่รอก่อนพี่เจนนี่รอก่อน
พี่เจนนี่พิมพ์มาใหม่เลยเดี๋ยวน้องได้กดคอไป
ใช่ผมเปิดอันนี้ไม่ได้อ่ะเปิดแบบกดเปิดดูว่าใครขอมาไม่ได้พี่เจนนี่พิมพ์มาให้น้องใหม่หน่อย
เออ พี่เจนนี่พิมพ์มาหาน้องอีกรอบหนึ่ง ฉันตื่นเต้นอ่ะ
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าอยากดูพี่เจนนี่
เห็นไหมพี่เจนงอนแต่เดี๋ยวพอเปิดมาแกต้องง้อพี่เจนแล้วนะเพราะว่าพี่เจนน่ะงอน
เจนนี่ ต้องดูก่อน พี่เจนนี่ ผมต้องดูก่อนว่าใครจะมาระหว่างพี่เจนนี่กับพี่เสนาหอย พี่หอย
มึงบูลลี่เหรอ
ไม่ได้บูลลี่แต่แบบหน้าเหมือนน่ารักไงน่ารัก พี่เจนนี่หายไปไหนพี่เจนนี่พิมพ์มาให้น้องหน่อยน้อง
เออพี่เจนหายไปแล้วว่ะ
เสียใจมากเลยพี่เจนหายไปแล้ว งอน
เวรกรรม
มันกดดูไม่ได้ด้วยนะ
แม่งอนไปแล้วแม่งอนไปแล้ว มีคนเมื่อกี้มีอีปัดทักมาด้วยนะพร้อมพี่เห็นตอนนี้ในช่วงในเฟซไอใน
แม่โป้งวะ
Facebook อ่ะ แกกับพี่ประสบปัญหาเดียวกันคือนาฬิกาชีวิตพัง
ใช่
ใช่ไหมคือ
พังแบบพังไม่ไหวเลย
มันนอนผิดเวลาไปหมดเลยอ่ะ แม่
ผมยังไม่ได้นอนเลยนะตั้งแต่เมื่อวาน
พี่มีนัดบอก พี่เซเลอร์บอกเขินนะเขาจำใช่ไหมวันนี้นอนไปกี่โมง
นอนไป3 ชั่วโมง
นอนไป 3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง ใช่แต่ว่าถ้าไม่ได้นอนเลย
แล้วไม่นอนแค่นั้นนะ
ก็ไม่ได้นอนตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มของเมื่อวานก็แบบนับตั้งแต่เมื่อวานเลย
เอออ่ะสรุปพี่เจนนี่ไปจริงว่ะแก น้ำตาจะไหล เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันเธอถามไว้เราว่าเอ้ยอดแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะ แกทำให้เจนนี่เสียใจอ่ะ ปัดก็นอน10 โมง
เธอทำ
ปัดเงียบๆพี่รำคาญพี่ลกพี่คุยกับพร้อมอยู่ พังสูตร
เสียใจ พี่เจนนี่ไปจริงๆอ่ะ
พี่นี่ไปจริงเว้ยเขาไม่คุยด้วยน้ำตาจะไหลเห็นแกมีไปเต้นเพลงพี่เจนนี่มาใช่ปะ
ใช่
น่ารักคิ้วคิ้ว วิปัดมันงอนเหมือนกันปัดมันก็งอนจริงว่ะ เศร้าว่ะไปละเรื่องพี่ปัด
มีแต่
เฮ้ยนี่แกเดี๋ยวนะแล้ว ได้อ่านนิยายเรื่องเหนือพระรามมั้งยังเราอะ
อ่านนิดเดียว
อ่านไปนิดเดียวแต่ของแกคือแกรู้ใช่ปะว่าของแกคือแบบ
อ่านนิดเดียว
เขาเรียกว่าไงอ่ะแกตามจีบเขาสุดพลังมากเลยนะ
ใช่ใช่ตามจีบเขาสุดพลังแต่ว่า
สิ่ง สิ่งหนึ่งที่พี่เออยังไง
ในคาแรค แต่ว่าใน character ผมอะก็คือเป็นคนที่แบบมีแต่คนชอบผมแล้วผมก็ไม่สนใจแต่ว่าเจอคนนี้เข้าไปก็แบบไล่จีบเออ
ไม่จริง เอาจริงๆก็จะบอกว่าใน character อะเหนือเป็นคนที่เจ้าชู้มากเหนือเป็นคนที่แบบ มีอะไรกับคนแบบไปทั่วเลยอะคือเจ้าชู้มากๆอะ
ผม
เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
ว่าพี่นอกเรื่องไหมผม <laughs> ว่าพี่นอกเรื่องแหละ
นี่พูดจริงฉันพูดจริงๆ
จริงจริงก็ด้วยไม่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้อ่านแบบอ่านในเรื่องขนาดนั้นไงยังไม่ได้อ่านหมด
ฉันพูดจริง อ๋อเออใช่
ทุกคน
เหนือเป็นแบบนั้นทีนี้พี่
ทุกคนใช่ใช่ไหมครับทุกคน มันคือเรื่องจริงนะ
ใช่เนี่ยพี่เลย พี่เลยอยากจะรู้ว่าแล้วเหนือกับพร้อมอ่ะ เจ้าชู้เหมือนกันหรือเปล่า
โอ้ผมถ้าถามอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าแบบต่างกันมากเลยนะแบบฟ้ากับเหวแบบเหมือนหน้ามือกับหลังตีนเลยอะ
จริงเหรอ จริงเหรอก็คือ
ที่แบบ เหนือเจ้าชู้
เราอ่ะเป็นหลังตีนใช่ไหม
<laughs> ก็คือแบบ เหนือเจ้าชู้ใช่ป่ะผมเป็นคนที่แบบรักเดียวเลยอะไม่ไหวอะแบบรักเดียวใจเดียวอืม
เออ เออ
อืม
หรอ คุณผู้ชมคะถ้าคุณเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด
ใช่ จริงจริง
งงเนอะ
จริงๆนะฮะทุกคนนะฮะ
เออแต่ก็อยากดูเหนือพระแต่มันมีคนไปโพสต์ในกลุ่มนะแกช่วง2-3 วันที่ผ่านมาว่าแบบเอารูปแกกับ เบนน่ะไปโพสต์ในแง่ประมาณว่าแบบอยากดูเหนือพระรามแล้ว
อือฮึ
สมมุตินะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนะ ถ้าเบนซ์มันมีฝาแฝดแกคิดว่าแกสามารถแยกเบนซ์ออกได้ปะ
ถ้าเป็นฝาแฝดกันจริงๆ
แบบแกสามารถแยกพระลักษณ์กับพระรามได้ปะ เพราะอย่างในเรื่องเนี่ยเหนือจะแยกพระลักษณ์พระรามได้เสมอ
ผม
แกคิดว่าถ้าเกิดตัวแกจริงๆแกจะสามารถแยกแบบพระลักษณ์พระรามได้ปะ
ผมว่าแยกได้นะ อย่างแรกก็คือพระลักษณ์พระรามนิสัยจะไม่เหมือนกัน
หรอวะ หรอ
ใช่นิสัยจะไม่เหมือนกันแล้วก็ อ่ามันจะเหมือนกันบางอย่างแต่มันก็ไม่เหมือนกันหมดไง มันก็จะแต่งตัวต่างกัน อย่างเช่นเขาเดินมาด้วยกันใช่ปะเขาเดินมาด้วยกันใช่ปะเออเราก็จะตะโกนว่าพระรามใครหันมาก็คนนั้นแหละ
เออเออเออ เออ พูดนะ ต่อให้กูไม่ใช่พระลักษณ์แต่กูอยู่ตรงนั้นแล้วมึงตะโกนพระรามกูก็จะหันไปมองเหมือนกัน นึกออกไหมอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่า
อืม
เกิดขึ้นจริงแล้วแกไปจีบคนคนหนึ่งจริงที่เขามีแบบฝาแฝดกันอย่างเงี้ย แล้วแบบถ้าแฝดนั้นเขาชอบแกทั้งสองคนเลยแกจะเลือกที่จะแบบตัดแฝดคนหนึ่งออกไปหรือว่าเอาทั้งสองคนหรือไม่เอาใครเลย
พี่ฟังไว้นะ
เออ
I love you too เคยได้ยินเปล่า
แต่มันก็
รู้ รู้ไหมมันไม่ดีนะถ้ามีรักแค่หนึ่งคนที่สองเขาก็คงร้าวในใจถูกปะ
ใช่
ก็แค่สงสาร
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดแบบคบใครซ้อนๆปะเออ
เออ
อืม I love you too ปะ
แล้ว <sighs> เครียดอ่ะ แล้วนี่จะนอนกี่โมงในวันเนี้ย
ไม่รู้อะพี่ง่วงตอนไหนก็นอนตอนนั้นแหละ <laughs> แต่ผมไม่รู้สึกง่วงเลย
อืม แล้วคือตอนแรกพี่บอกว่าเมื่อวานอ่ะพี่ปรับเวลาแบบจาก เมื่อวานอดเมื่อวานยอมแบบกั้นไม่นอนเว้ยแล้วมานอนตอน4 ทุ่มเพื่อได้ตื่น 9:30ใช่ปะแล้วก็เผลอหลับไปตอน6
อืม
โมงเย็นแล้วก็ตื่นมาตอน4 ทุ่ม มากก็คือไม่หลับอีกต่อไปแล้ว ร้านที่ฟ้าสมมุติเก่งมากแล้วบอกว่าไม่เจ้าชู้อ่ะเห็นไหมขอสองพร้อมขอสองค่ะ
อืม
แล้วพี่เสียดายน้อง
อืม เฮ้ยพี่ผมมีคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากจะทำมากๆตั้งแต่
อะไรยังไงเล่าสิ
ผมรู้ว่าได้ถ่ายซีรีส์กับทุกคนนะครับ ก็คือผมอยาก ขอกลุ่มไลน์ ให้เราคุยกันทุกคน เพราะผมไม่เคยเห็นทุกคนคอกันเลย ตั้งแต่แบบถ้าแยกกันก็คือไม่คุยกันเลย ผมเลยแบบอยากคอกลุ่มไลน์สักวันหนึ่งแบบ จะได้ดูว่าใครแม่งเข้ามาคุยกันบ้าง มันจะได้สนิทกันไง
แกมันคือเรื่องจริงเว้ยพี่จะบอกว่า ใครที่แบบไม่ได้ไลฟ์เป็นใน IG อย่างพวกเราที่เราแบบเราได้เจอกันใน IG บ้างใช่ปะ
ก็จะไม่คุยกันเลยอ่ะ
ไม่คุยกันเลยในกลุ่มไลน์เราคือ มีตอนนี้มีอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
มีก็จะมีที่ผมสนิทสุดอะที่ผมคุยมากที่สุดในจากนักแสดงทุกคนก็คือโฟก
เออ เออ
ด้วยความที่ว่าผมแบบ
เออ
เคยไปเที่ยวรังสิตบ่อยแล้วโฟกก็เรียน
อ่า
แล้วก็พักอยู่แถวนั้นผมก็เลยแบบ
มองเทพอ่า
ไปอยู่กับโฟกไปแบบพักเล่น
เออ
นอนเล่นกับโฟกอย่างนี้นั่น
เออ
ก็แบบเลยได้แบบสนิทกับโฟกด้วยแล้วด้วยความที่ว่าโฟกมันอายุเท่าผมไง ก็เลยแบบสนิทกันก็เป็นเพื่อนกันก็คุยกันบ่อยสุดรองลงมาน่าจะเป็นพี่หยิน
เออ เออ
พี่หยินรองลงมาน่าเป็นพี่หยินใช่พี่หยินรองลงมา
พี่ยิน เออ
ก็จะคุยกันแต่เรื่องเกม
ใช่ ใช่ไหมติดเกมไงพวกเธอติดเกม ฉันงงไปเออแต่จริงเราไม่เคย call ไลน์กันเลยอ่ะ
เราก็ไม่มีอะไรทำไง
จริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่า
ผมว่าเราต้องลองไป call แล้วล่ะผมว่าเราต้องลองไป call แล้วนี่ในกลุ่มไลน์อ๋อพี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์หรอ
ใช่ไหมพี่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ อยู่กลุ่มไหนอะมันมีหลายกลุ่มมากเลยอ่ะ
กลุ่มไลน์ กลุ่มไว้นั่นเลยอ่ะกลุ่มไอเนี่ยกลุ่ม End of Love ใหญ่เลย
กลุ่มที่ทีมงานให้เราเตรียมเสื้อผ้า costume ป่ะ
ใช่
อยู่สิ
เราก็แบบไปไลฟ์ในกลุ่มนั้นเลย <laughs> ไปคอในกลุ่มนั้นเลย
จริงเราต้องคุยกันบ้างนะหรืออย่างน้อยๆก็มาแบบเมาส์มอยหลังจบ
มา
EP หนึ่งก็ได้อ่ะ
ผมว่าเนี่ยวางในสายนิสิตแล้วพี่กับผมไปเปิดประเด็นด้วยกันเลย
มึงตีสอง <laughs> เขาไม่หลับกันหรือไง
มันยังมีคนมันมีคนไม่นอนไม่ถ้าคือมันจะไม่ได้กดแบบมันจะไม่ได้โทรไปหาทุกคนแบบเสียงดังมันแค่แบบให้คนกดเข้ามา
อ๋อก็ใคร ใครเข้ามาก็เข้ามา
ใครจะเข้ามาก็เข้ามามันไม่ได้แบบมีโทรแบบเสียงโทร
เออก็ดีนะก็ดีนะ งั้นเดี๋ยวแกเดี๋ยวพอถ้าเราไลฟ์ปุ๊บเสร็จใช่ป่ะแกก็ไปโยนไปในกรุ๊ปก่อนพิมพ์ไปในกรุ๊ปก่อนแล้วเราก็นี่ไงอย่างน้อยปัดก็ไม่นอนหนึ่งคน
มา
เออเสร็จแล้วก็
แล้วไม่พี่พิมพ์ดีกว่าพี่พิมพ์มาคอกันดีกว่า
เสร็จละ
มาคอกันได้ไหม
ไปเปิดเลยใช่ไหม
ใช่พี่พิมพ์ไปเพื่อพี่แบบเป็นอาวุโสมันจะดูแบบโอเคกว่า
ไปเปิดนะ
โอเคผมว่าเราไป
แรงเหมือนกัน
คอกันเถอะ
เราเริ่มเลยเหรอเอาไป
ใช่เริ่มเลย
เดี๋ยว พี่ไปก่อน
โอเคครับทุกคนก็ เอาไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวพร้อมจะพักผ่อนแล้วและพร้อมจะไปเม้ามอยกับนักแสดงคนอื่นนะครับแล้วเอาไว้มาเจอกันนะครับครั้งหน้านะครับก็อยากให้ทุกคน มาดูไลฟ์กันบ่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่นั่งมาดูไลฟ์จนจบเลยนะครับก็ คิดถึงทุกคนนะครับรักทุกคนแล้วก็ ฝาก End of Love ไม่แน่ใจด้วยนะครับเอาไว้ติดตามด้วยกันนะ โอเค รักทุกคนนะครับ